สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาย่างข้าวโพดค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งเขาอยากกินข้าวโพดนะคะอันนี้เยลิซ่าก็เตรียมไว้ แต่เห็นเพื่อนฝรั่งเขา ย่างให้กินนะคะเขาก็จะเอาใส่พรมน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็เอาไปย่าง แต่เยลิซ่าก็ไม่รู้นะคะว่าความหมายว่ายังไงนะคะอันนี้ก็ลองจะทำตามเขาอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดก็จะเป็น สีขาวสีเหลืองนะคะแต่ปีนี้ข้าวโพด แพงค่ะทุกคนดูบรรยากาศบ้านอยู่ในป่าไหมคะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ติดเตาค่ะทุกคนเนี่ยเตาย่างของเรานะคะ ลิซ่าก็จะย่างไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็ น่าจะเขาน่าจะใส่น้ำไปพรมน้ำไป ไปแบบนี้ความหมายของเขาก็คือจะ พรมน้ำ ให้สุกนะคะให้อบอะไรประมาณนี้นะคะ เยลิซ่าก็ลองทำตามเขาดูนะคะทุกคน อันนี้ก็ซื้อมาจาก Price Chopper นะคะก็ ห้าฝักก็ สามเหรียญนะคะ แต่ทุกทีที่อะไรยังไม่แพงก็ สิบสองฝัก ก็ประมาณ ห้าเหรียญหรือสามสี่เหรียญเองค่ะทุกทุกคนตอนที่เยลิซ่ามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะก็อะไรก็ยังไม่แพงนะคะอันนี้ก็ ห้า ห้าฝักก็สามเหรียญนะคะทุกคนแพงนะคะทุกคนปีนี้แล้วก็เอาใส่น้ำแล้วก็ ก็ย่างอย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยว มาดูตอนที่ ที่ว่าสุกแล้วนะคะลองทำตามเขาดูนะคะ ค่ะทุกคนก็ห้าฝักสามเหรียญของเรานะคะอันนี้เยลิซ่าก็จะหลีไฟอ่อนก่อนนะคะ เสียงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่า เยลิซ่ามีอาการไอค่ะทุกคนไอ ไอไอไม่ได้หลับได้นอนนะคะทุกคนเสียงก็แหบแห้ง บ้านอยู่ในป่าไหมคะทุกคน จากว่าเออมาอยู่ในป่าก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เรือ เมื่อวานพ่อใหญ่ก็ชวนไปนั่งเรือเยลิซ่าก็ไม่ไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า อ่อนล้าค่ะทุกคน ป่าค่ะทุกคนแต่ไม่มีเห็ดค่ะ เหมือนเหมือนเราไป ไปเที่ยวนะคะเนี่ยตื่นมาก็ไปเที่ยวเลยค่ะทุกคน บ้าน แต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ทำไปอยู่ไปค่ะทุกคน อันนี้ร่มของเรา ลิซ่าก็กางร่มไว้ วันนี้ก็ ออกมาข้างนอกได้นะคะทุกคน เดินเหินได้ แต่ทุกวันก็คือ อยู่แต่ในบ้านค่ะ ไอไอจริงๆ คือช่วงที่อ่า ลูกหลานพ่อใหญ่มานะคะ คนมีมีมีลูกสาวของแกนะคะ เขาก็จะไอ ไอไอไอจริงๆยายซ่าคิดว่ายายซ่าน่าจะติดจากเขานะคะ เพราะว่า ช่วงที่ ต้นเดือนนะคะ ที่เขามาเยี่ยมตอนที่ที่ ต้นเดือนนะคะ อันนี้เขาก็พอเขากลับไปยายลิซ่าก็มีอาการไอ ไอจริงๆค่ะทุกคน ไอไม่ได้หลับได้นอนนะคะ แต่ ที่แรกก็คิดว่าเป็นโควิดนะคะทุกคน <laughs> แต่ไม่ใช่ยายลิซ่าตรวจสองครั้งก็ไม่มีนะคะ ก็คือวันนี้ก็คืออาการดีขึ้นนะคะทุกคนยายลิซ่าก็เลยมาย่างข้าวโพด อันนี้ก็ร้อนมากๆนะคะ ร้อนมากๆ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเอ่อ ยังไงนะคะ เพราะว่าไอไอจริงๆ แต่ กินยาแก้ไอหมดสามขวดแล้วค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ก็เลยเสียงแหบแห้งนะคะ วันนี้พามาย่างข้าวโพดค่ะ ดูวิวของเยลิซ่านะคะ วันนี้คือรู้สึกว่าอากาศร้อนมาก เยลิซ่าก็เลยใส่หมวกนะคะทุกคน วันนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย อ่ากางเกงที่รีวิวไปนะคะทุกคนเนี่ย ใส่อยู่เนี่ย <laughs> โอเคค่ะ รอดูข้าวโพดนะคะว่าเป็นยังไงตอนสุกนะคะ แดดจริงๆค่ะ ที่นี่แดดแบบ เผาผลาญนะคะทุกคน แดดคือแดดจริงๆนะ ไม่เลยนะทุกคน ไม่เหมือนบ้านเราคนละอย่างกันนะคะ มาค่ะทุกคนย่างเสร็จแล้วข้าวโพด <laughs> เผลอ เผลอก็ไหม้เลยนะคะ แต่ยายทราบว่าก็น่าจะพอดี อันนี้ก็พ่อใหญ่ฝรั่งเขาก็กินสองอันนะคะทุกคนยายลิซ่าก็กินแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่เนยนะคะ แต่แกต้องหั่นแล้วก็ใส่เนยค่ะทุกคน มาค่ะ มาเอาคนละฝักค่ะ <laughs> สามฝักเอง อันนี้ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะกินได้เพราะว่าร้อน อันนี้ก็ แอบไหม้นะคะทุกคน ไม่ชอบใส่เนยค่ะ กินแบบบ้านเราค่ะทุกคน กินกับฝัก <laughs> กินกับฝักนี่แหละ ร้อนร้อนค่ะทุกคนกว่าจะย่างเสร็จนะคะ กินแบบนี้อร่อยค่ะทุกคน นึกถึงสมัยเด็กๆค่ะ กินแบบนี้ หาข้าวให้กินเสร็จแล้วค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งเยริซ่าทำข้าวผัด แล้วก็หั่นข้าวโพดให้ แล้วก็มาเยริซ่าก็ออกมากินข้างนอกร้อน ร้อนกว่าทุกวันค่ะวันนี้ วันนี้น่าจะร้อนกว่าทุกวัน <laughs> เมื่อหาแอบดูคน อะไรค่อย <laughs> อร่อยค่ะทุกคน พูดผิดพูดถูก ย่างหอมหอมเยริซ่าก็กินข้าวเหมือนกันค่ะทุกคนข้าวผัด แต่เยริซ่าเป็นคนกินเร็วนะคะ เสร็จก่อนแกเสียงรถสิบล้อค่ะทุกคน เสียงนกเสียงหนูก็มี <laughs> สิ่งแวดล้อม ล้อมรอบเป็นต้นต้นไม้ อยู่แบบส่วนตัวจริงๆค่ะ ซื้อมาแล้วต้องทำกินเลยค่ะ ข้าวโพดค่ะ ถ้าถ้าไม่งั้นรสชาติก็จะเปลี่ยนค่ะ หมด แต่ฝรั่งเขาก็จะก็จะใส่เนยค่ะ ทุกคน แต่ส่วนใหญ่ฝรั่งก็จะกินกับกับเนยนะคะ อะไรก็กินกับเนยกับเนย แต่ยายลิซ่าไม่ชอบนะคะ ฝักที่สองค่ะ แต่อันนี้ไม่น่าจะกินหมด <laughs> เราลองฝักนี้ อืมอร่อยค่ะ กินข้าวโพดก็จะมีเสียงดังนะคะ ทุกคน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงข้าวโพดดัง เสียงคนกินก็ดังค่ะ ได้บรรยากาศสมัยเด็กๆกินข้าวโพดแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ข้าวโพดที่นี่อร่อยกว่าบ้านเรานะคะ ข้าวโพดที่นี่จะหวาน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ กินข้าวโพด เดี๋ยวก็จะกินต่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ